อ่าครับกับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาหา
เอาสวัสดีครับ
น้าแดงอีกแล้วครับสวัสดีครับผม อันนี้นกอะไรมามามาใกล้ๆสิ
อันนี้ลูกนกเดี๋ยว
ตัวนี้ เป็นนกนกสายภูเขา เก็บได้
ไปภูเขา ไปนั่นในป่ามะม่วงมันอยู่ในป่ามะม่วงได้ได้ลูกมันมา
โอ้ โอ้อันนี้อายุกรงเท่าไหร่ละ
อืมเข้าสองปีปีนี้แล้วอ่ะ
ใครอยากได้นกเฝ้าบ้านเนาะนกยามเนาะแต่เปลี่ยนมือไปก็อาจจะมีหลบบ้างเนาะเพราะว่า
อ่า ใช่
มันเป็นนกเจ้าของเดียวนะครับ แต่ก็ถ้าเข้าหน้าเข้าตาแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
อ่า
ใครอยากได้นก
มัน
ยามเนาะนกยามนกเฝ้าบ้านนกไว้โชว์นะคะ
ถ้า ถ้าเอาไปเล่นไปอะไรก็คงได้แล้วล่ะ
ถ้าฝึกกันเนาะ
แต่ถ้าฝึกก็คงได้แล้วเพราะเพราะไม่ได้
แต่นกมันเล่นคนจัดนะครับผมก็ไม่รับไม่รับประกันว่ามันจะเล่นได้เพราะว่าเอาไว้เอาไว้
อ่า พอมันเป็นลูกนกมาเลย
ใช่
ได้ลูกนกน้อยๆมาป้อนเอานะ
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
น่าเข้าสองปีแล้วอ่ะ
จะเข้าสองปีแล้วเนาะเป็นนกกี่กุก
สองกุกเต็มเลย
ขึ้นคำแรกก็สองเต็มเลย
สองกุกเลย
เสียงเพาะเนาะเสียงเล็กนะครับ
อย่างกลางๆเล็กๆ
นี่ครับดู เชื่องมากนะครับ โอ้
ห้อยอย่างเงี้ยใครเดินผ่านมันก็คู
โอ้จิกด้วย มันไม่กลัวนะครับเนี่ยดู สายต่อดินเขาชอบเนาะนกแบบนี้แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะฝึกได้หรือเปล่าผมก็ไม่ไม่ได้สายดินเนาะเราเราสายพะเนียดอย่างเดียว
ใช่ ก็ ก็เคยเลี้ยงมานะพอมันขึ้นเต็มที่อะไรที่เอาไปใส่มันก็เอาเลยนะ
ใช่ นั่นแหละ
เคยเคยฝึกมา
ครับผม
เนี่ยถ้านกมันได้อย่างเงี้ย
ใช่ขอให้มันได้อายุเนาะ
อ่าพอเอาไปขึ้นต้นไม้มันก็เอาเลยอ่ะ
แต่นกแบบนี้มันจะดีอย่างหนึ่งมันรู้อายุนกเนาะ
ใช่
เสียงเล็ก เล็กของนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาจัดไปให้ เอฟ ซี นะครับ ใคร เอฟ ซี หลายท่านถามมาอยู่ว่ามีนกฟังไหมแต่เป็นเสียงเล็กนะครับถามหาแต่เสียงใหญ่กัน
เห็นไหมสองกุก สองกุกสองกุก
สองกุกเต็มนะครับ ดูครับคูไม่หยุดเลย เป็นนกยามนะครับอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเลยเนาะไม่ได้ย้าย
ไม่ได้
<laughs> ถ้าเปลี่ยนที่ไปก็อาจจะมีหลบๆมั่งนะครับก็ต้องเข้าใจหน่อยเนาะเพราะมันเป็นนก นกเจ้าของเดียวนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเข้าหน้าเข้าตาก็เหมือนเดิม อ่านี่นะครับนกสายภูเขานี่ดูบรรยากาศ <laughs> ยามใกล้เย็นแล้วเนาะ <laughs> โอ้โหไม่หยุดเลย
แต่มันแต่มันไม่น่าเปลี่ยนหลัก
เพราะว่ามัน
คนคนแปลกคนไรเดินผ่านมันก็เอาหมดเลย
อ๋อ เอาเอาหมดเพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางเนาะ
เออ
นี่ครับคุณยายนั่งเฝ้าหมดวันนะครับตัวนี้
เอาให้ไว้อยู่ตรงนี้เลยไม่ไปไหน
อ่ะดูอ่ะ มีชื่อไหมนะตัวนี้ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ตั้งนะเอฟ ซี ได้ไปก็ไปตั้งชื่อกันเอาเองนะครับ โอ้มันไม่สนโลกเลยนะครับผมผมแปลกหน้าเข้ามานะครับเนี่ย นี่ครับนกเฝ้าบ้าน สายดินใครอยากได้ก็นั่นมาไม่ผูกขาเอาเนาะ ไอผมก็ไม่รับประกันนะครับเพราะว่านกมันยังไม่ได้ฝึกเนาะ
ไม่ได้ฝึกเลย
เอาไว้เฝ้าบ้านอย่างเดียวนะครับนี่ฝีมือกงคุณ คุณตาไลเออนี่นะครับดีสวยอันนี้เป็นรุ่นแรกๆเนาะที่แกทำมันก็ใหญ่มากมันยังไม่เข้าที่เนาะ โอ้โหกำลังขึ้นเลยมั้งเนี่ยทุกวัน
กำลังขึ้น
มารอบนั้นก็ไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคลิปลง นกไม่เยอะเนาะ
<laughs> นี่นกนกมันไม่มีแล้ว
เดี๋ยวมาเที่ยวหา อาศัยมาเที่ยวหาบ่อยนะครับ
เพราะเพราะนั่นไปหลายตัวแล้วเนี่ย
ใช่ แบ่งไปหลายตัวแล้วเนาะ
แบ่งไปหลายตัวละ
เดี๋ยวเอาไปหมดทีเดียวเดี๋ยวไม่มีคลิปลง เอฟ ซี คิดถึงอีกเดี๋ยวว่าหายไปไหนอีกเนาะอ่ะแล้วลูกอ่ะ
<laughs>
เร็วเร็ว นี่นะครับ โอ้ขู่ดีจังเนาะ เกือบสองปีแล้วเนาะ
เกือบสองปี
มันมันได้มาประมาณเดือนอะไรพอจำได้ไหม
มันได้มาล่ะ
ช่วงไหน ผม
มันช่วงช่วงเก็บเก็บมะม่วงอ่ะ
โอ้นะครับ โอ้ยขู่ดีจัง
เห็นแม่มันบินออกเลยก็ดู
เงียบ เงียบปากกัน <laughs> ได้มากี่ตัว
ตัวเดียวมันเป็นลูกโทน
ลูกโทนโอ้เป็นลูกโทนด้วยนะครับ คุ้มเลยเนาะเป็นตัวผู้ด้วยเนาะปกติโอ้โหดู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  ดูดูนะครับ ลูกโทนเป็นตัวผู้เนาะถ้าตัวเมียมันก็
ใช่ตัวเมียไม่ฟูอย่างนี้หรอก
ไม่ค่อยคูเก่งขนาดนี้นะครับอ๋อดูตีผม ปีกขัดเลยเอาเร็วเร็วเร็ว เอาใครอยากได้นกยามนะครับก็ทักมานี่ใส่ขนก่อน <laughs> แต่มันก็ถ่ายขนอยู่เนาะพี่แดงนะ
อ่า
อ่ะนี่นะครับท่านใดสนใจนะครับวันนี้มาหาให้แล้วนกยามนะครับอยากได้ไปเฝ้าบ้านเนาะหรือจะไปทำฝึกต่อก็ได้แต่ก็แล้วแต่นะครับ
ฝึกฝึกก็ได้ ฝึกก็ได้เลยอย่างเงี้ย
อืมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเก่งไม่เก่งก็อยู่ที่คนฝึกอีกนะครับอยู่ที่นกด้วยนะครับแต่อันนี้ผม
อ่า
คือแบ่งนี่แบ่งใน ในอะไรนะในนามในนามนกเฝ้าบ้าน <laughs> เป็นสายภูเขานี่แหละครับพี่
พอเดินผ่านมันก็เอาแหละ
เออ นี่นะครับเป็นนกโทนแดงเนาะแดงสีติวไม่หวกไหมที่เขาเรียกกันเนาะ
สีออกแดงๆนวลๆหน่อย
เล่นอึดเล่นทนนะครับถ้าเป็นนกต่อ อันนี้มันยังไม่ต่อนะครับ ถ้าเป็นนกต่อนี่ถ้าบางตัวก็เก่งเลยนะ
ๆใช่
ที่ผมเคยไปหาทีมงานมานกเล่นคนแบบนี้ครับเป็นลูกนกต่อเก่งที่เฉลยสองร้อยกว่าที่คลิปของ อ่า จานหนุ่มในค่ายนะครับนั่นตัวนั้นก็สไตล์นี้สองกุกเต็มเหมือนกันด้วยเสียงก็ตัวนั้นจะเสียงไป
อันนี้สองผูกเต็ม
เสียงจะไปกว่านี้ตัวนั้นอันนี้มันเสียงเล็ก
พูดถึงแต่มันเป็นตัวเมียมันมันไม่คูอย่างนี้หรอก
ใช่
มันจะใส่ขนไปอะไรไป
ใช่อันนี้ดุด้วย โอ้โหสุดยอดมาก นี่นะครับ สวยนะครับ เป็นนกเสียงเล็กสองกุกเต็มเนาะ เนี่ยถ้าได้ลูกป้อนมามันก็จะคูคนอย่างนี้เนาะส่วนมากเลยเนาะ
ป้อนมันตั้งแต่เล็ก่
ใช
จับมันป้อน น้ำหยอดปากมั่งอะไรมั่ง
นี่นะครับโอ้อาท่านใดสนใจก็
พอมันกินข้าวได้อะไรได้แล้วก็ปล่อยมันเลยนะ
โทรมาสอบถามได้เลยนกมีตัวเดียวเนาะก็ถือว่าได้แค่คนเดียวใครไว้ก็คนนั้นละเนาะเอาพูดกันอย่างนี้ดีกว่า
ตัวนี้ตัว มีตัวเดียวเหลือตัวเดียวเลย
มีตัวเดียว นะครับผมก็ลงเป็นคลิปเป็นรายตัวไปมันจะได้ไม่สับสนเนาะตัวไหนแบ่งไปแล้วก็ปิดในคลิปเลยเนาะมันจะไม่สับสนถ้าลงหลายตัวบางทีโอ้โหตัวหนึ่งมันยังอยู่ตัวหนึ่งเราลงคลิปไปเดี๋ยว เอฟ ซี โทรมาเดี๋ยวก็วุ่นวายกันหมดอ่าเรียกละเดี๋ยวดูดูมันเรียกไหม นี่ครับโอ้เสียงเพราะดี เช่นเดิมนะครับถ้าไม่มี เอฟ ซี แบ่งไปผมก็เก็บไว้ฟังนะครับผมไม่ได้ซีเรียสเลยคนชอบเนาะ เก็บไว้เต็มบ้านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร <laughs> อันนี้ก็ให้สิทธิ์ เอฟ ซี ตัดสินใจก่อน
ถ้าไปฝึกก็คงได้เลยอ่ะ
ใช่
เพราะมันขึ้นตรงมงต้นไม้อย่างนี้ไม่ไม่เปรียวละ
ใช่แต่สายดินไม่แน่ใจเนาะเราไม่เคย
ไม่แน่ใจ
แต่ถ้านกเชื่องนี้ก็น่าจะฝึกได้นะผมว่านะ สายดินใครอยากได้ก็เอาลองโทรมาสอบถามดูนกสไตล์นี้ดูกันเอาเองนะครับ เนี่ย มีคารมไหมตัวเนี้ย
มันก็พื้นๆอ่ะมันพื้นๆไม่ได้อ่า
ลืมยังไหม พื้นพื้น มันลืมมันยังเป็นนกน้อยอยู่มันยังไม่ปล่อยให้เราได้เห็นเนาะ
เรียบๆพื้นๆ
อืมนี่นะครับ นกไม่เคยเอามาจดมาอะไรนะครับแต่มันคูคนอย่างเดียว
เออเออเออ ไม่จด
นะครับ ไม่ต้องจดก็รู้แล้วครับว่ามันคูยังไง
<laughs>
<laughs> ขึ้นสองกุกเต็มเปี้ย
สองตะกุกเลย
อ่าตามนั้นแหละครับ
ถ้าโยนนะถ้าถ้าขึ้นโยโยนแล้วสองกุกเลย
อ่า เร็วเร็วเอาเอาเอาเร็วเร็ว นี่นะครับเรียกใส่ละครูเหนื่อยละ อ่ะเอาละ น้องสายภูเขานะครับ ได้มากระมือเนาะตัวนี้อายุกง
ได้มากับมือเลย
อ่า
เนี่ยได้มาจากในสวนเนี่ย
อ่านกภูเขาแท้ไม่ต้องกลัวนะครับนี่นะครับนกนกพื้นบ้านเราเลยนก
พื้นบ้าน
นกที่ตรงนี้เลยเนาะ
ตรงนี้เลย
บ่อนี้เขานี้เลยนะครับอ่าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับวันนี้มา ให้ชมแล้วนะครับเดี๋ยวลงเอามาดูตัวก่อน อ่ะรังนี่
ไม่เปรียวอันนี้ไม่เปรียว
ไม่ดิ้นไม่ดิ้น นะครับนกมันเชื่องมากนะครับ เนี่ยครับผม หางไม่มีหักสักเส้นเลย อ่านะครับ
กำลังขึ้นเลย
ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
น่าจะตัวผู้อ่ะ
อืมเราก็ไม่แน่ใจมันเป็นลูกป้อนเนาะ
ผมก็ อืมลูกป้อน
เราผมก็แบ่งในนามนกเฝ้าบ้านนะครับ <laughs> แต่ผมดูก็น่าจะตัวผู้ก็ขาใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยครับ ถ้าตัวเมียมันคูไม่นานขนาดนี้เนาะ
ไม่นานไม่นาน ตัวเมียไม่ไม่ไม่ค่อยคุยคูเท่าไหร่หรอก
ลูกป่าเนาะ ใช่ครับ นี่อ้าวท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับอ่าผมก็จะปิดคลิปไว้กับเพียง หน้าแดงเพียงแค่นี้นะครับนี่ครับดูขน สนับปงสนับปีกเนาะนกถ่ายขนอยู่นะครับช่วงนี้เนาะ
อ่า
ปกติ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใครชอบถูกใจก็โทรมาเอาราคาเบาๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับน้าแดงสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ